สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแป๊บปิดเสียงแป๊บเสียงโคตรดังเลย มา ฮ่าไม่รู้ว่า ตอนแรกความคิดไม่ได้จะทำคลิปเลยนะเนี่ย อยู่ดีๆก็มีคนชวนเข้าสามสามเป็น มีคนดูชวนเข้าสามสามแล้วก็ท้าหนึ่งหนึ่งแม่ม <laughs> ท้าหนึ่งหนึ่ง เวลา การหนึ่งหนึ่งกับคนดูที่ไม่ได้หนึ่งหนึ่งนาน สมองรวนไงล่ะ โอ้ my god
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอวี
มีโนเลอร์ฟอเรนติโนฉุดๆไปเลย มันทำให้มีต้องเปลี่ยนของ ได้ ได้เลยครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
คุณคิดจะเอาฟอเรนมาเชือดอย่างนั้นเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รออะไรอยู่ล่ะ ไปกันละ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
เสียงเกมผมว่าผมเปิดเลย มันก็เบาๆหน่อยฮะเมื่อกี้เสียงใหญ่ จานจานทำอะไรจาน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มี จานผม หาหมอไม่ใช่จานสลบอยู่
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาเลน ใจเย็นจานจานจานใจเย็นจานจานจานใจเย็นจานจาน สับมัน
ลุยแล้วนะ
อืมอือหือ อือหือ
ไม่มีชีวิตใดที่ไม่มีค่า
ฟิกเกอร์โยก เจอเจอเจอช็อตนี้เจอ flicker กับหลัง เจอช็อต flicker กับหลังอะดิ เอาดิมา ขอตึงๆครับเนี่ย มันยังยังงับ รู้สึกว่าใน stream
อดีตเป็นเพียงความฝัน
you ไม่ได้กดอย่างนี้นะ
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
you ไม่ได้กดอย่างนี้โอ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 ้ความแป๊บความแป๊บเฮ้ยข้างคันไม้คันมือ คันไม้คันมือเจ๊ง อืมอือหือ combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องสามสองฮิตสามสิบสองฮิตเออ ไม่ให้เก็บ เลือดอะไรไม่ให้เก็บ เลือดไม่ให้เก็บ เลือดอยู่ข้างหน้าเก็บไม่ได้บอกเลย เฮ้ย เฮ้ยปรับปุ่มแป๊บ ขอตึงๆขอตึงๆหน่อย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ขอตึงๆหน่อยครับ ขอตึงๆค้างเลยอะดินะ เออ อย่าเอาจริงนะขออย่าจริง
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
เออ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
จะไม่ให้เดินด้วยโอ้ ว้าวน่ากลัว จะไม่ให้เดินด้วยเหรอ ได้ ได้ได้ได้ เออน่ากลัว
สักวันหนึ่ง
น่ากลัว
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
น่ากลัวก็เรากลัวน่ากลัว งองูไอ้กดเขียนผิด เฮ้ย นิ้วนิ้วอีพิก อืมคิดว่าเจ้าล้างสถานะแล้วเจ้าจะสามารถเอาชนะข้าได้อย่างนั้นเหรอ อือหือไอ้ดาดี โอ้ my god พระเจ้า เฮ้ย
รวมกันเราอยู่
เอาตูมาฆ่าชัดๆเลยนี่ ไหม วันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะไม่ต้องหาคอนเทนต์ <laughs> ไม่ต้องหาคอนเทนต์แล้ว อืมไม่ต้องหาคอนเทนต์แล้วอืม จะไม่ให้เดินเหรอขอตึงๆของตึงผมไม่ให้เดินจริงอะ ผมไม่ให้เดินเลยไม่ให้เดินเลยอะไม่ ไม่ให้เดินเลยไม่ให้เดินเลยไม่ให้เดินเลยอ่ะหืม เขาเดินไม่ได้อะเดินไม่ได้ไปเอามาพาดเลยมีปะ ไม่ออกตัดเลือดด้วยมาต่อให้ขั้นสูงสุด ว้าว ว้าวว้าวเลยเหรอ ว้าว เราว้าวด้วยเราว้าวด้วยเราว้าวด้วยเขาว้าวแล้วก็ว้าว อ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ื มเขาออกตัดเลือดฮะ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ต่อให้ไม่ออกตัดเลือด อืม อือหือเดี๋ยวถ้ามันตึงก็จะออกนะ อืมเกมเกมไม่น่าตึงเท่าไหร่หรอก อืมโอ้ยผิดด้าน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  กด skill หนึ่งผิดด้านชีวิตเปลี่ยน
คุ้นคุ้นจังเลย
ต้องออกจากเลือดแล้วล่ะเลือดเขาเด้งไวโพด กด skill หนึ่งพินด้าเท่ากับชีวิตเปลี่ยน oh my god ลืมออกตัดเลือดหรือเปล่า เอ้ย
ปรับตัว
ไม่ได้ลืม
และก้าวข้ามขีดจำกัด
ต่อให้ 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 เออ ต่อให้เนี่ยต่อให้เลยเนี่ย ไม่ได้ลืม กูพูดอยู่เนี่ย ต่อให้เนี่ย
ข้างบนนี้
เราน่าจะเสียเปรียบเขาอยู่นะ ฟิกเกอร์โยก อือหือ อือหือ ต่อให้นะเนี่ย ต่อให้เลย <laughs> ไม่ออกดูเลือด งานนี้จะยากขึ้นอีกเล่นชิวๆไม่ย่อไปงานนี้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ใครแพ้เป็นสาวน้อยนะ ไม่ไม่ หยุดโตไอ้หนูน้อย แป๊บ หยุด โอเค กลับมาละกลับมาละกลับมาละ
ไร้ตัวตน
เราไปเจรจาจราเจ ตูบอกว่าทำชีพแป๊บเดิน ไอ้นี่มันก็จะขัดขวางการเดินทางจริง จะโทรมาทำไม หยุด กำลังจะเกิดยาคุมกำเนิดมี
เห
รอยยิ้มของ
มาคนดูผมเรียกนักพากย์ประจำช่องผมมาแล้ว
รอ เราจะเริ่มภาคในอีกสาม
พากย์ให้หน่อยกำลังโอ้ยเขาเก็บเลือด
สอง หนึ่ง ตอนนี้นะครับเจอคนเก็บเลือดแล้วหนึ่ง
พากย์ดีๆขอร้องคนดูกำหมัดแล้ว
ใครก็ได้แชร์หน้าจอให้ตูกูกูไม่รู้
<laughs> ก็กดดูดี กดเข้าอาวีแล้วมาด
กูกดกูดกูไม่ได้กดกูก็ไม่ได้ไง
อ๋อ กดดูไม่ได้กดไปดูไม่ได้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มา เ
เออ
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ดี๋ยวต่อให้เขาด้วยไม่ออกตัดเลือดด้วยวะ
ใครก็ได้แชร์นะแชร์หน้าจอให้กู
แชร์ไงครับน้อง
มึงกดออกแล้วไปแชร์สิ่งข้างนอก
มี ฟิกเกอร์หยก ฟิกเกอร์หยกไปไป หยุด หยุดอย่าขยับด้วยการจับคุม คุณจะรำให้ผมไม่ได้เดินเหรอ
หนึ่ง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 ใครอยู่
หนึ่งหนึ่งกับคนดูอยู่
เขาเขาใช้ตัวอะไร
เขาใช้ฟอร์เรน
โอ้โหไม่เบาเลยนี่
แต่แต่ตูแต่เขาต่อให้ไม่ออกตัดเลือด หมายถึงกูนะไม่ออกตัดเลือด แรงจังวะ <laughs> เขาบอกแรงเหรอ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แรง
เขาเล่นฟอร์เร
สิ่งที่เหลือ
จริง
นใช่ไหมเขาเล่นฟอร์เรนใช่ปะ
มีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อืม
เวตาหน้าเดี๋ยวมาหนึ่งหนึ่งกับผมเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาให้คลิปจบก่อนเพื่อน <laughs> ใจเย็นๆ
เฮ้ยได้อีกตาหนึ่งแบบแบบเขาเรียกว่าไงพิเศษ
เดะ เดะ
ฉัน
พิเศษอะ
เดะอีกตาหนึ่งมันคลิปแยก
เติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ลองไว้ใช่ไหม
อืม ลองไว้ หนีไปไหนล่ะจ๊ะ เอ้ย เขาหนีอ่ะ
โอ้โห
เขาหนีอ่ะ
ไม่รู้ไหมว่าโล่โล่กบกับโล่ลิโป้อะโล่กบแม่งเยอะกว่าโล่ลิโป้
รู้ไหมว่าอาเลนจะขึ้นโล่ม่วงเดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้เอานาคอสไปกดมาเป็น เอ็ม วี พี ด้วย กดนาคอสเสร็จคนดูก็ชวนมา
ไม่ต้องอวด
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
อันนี้ต่อให้แมวตัดเลือดเอา เขาปาดอกเดิน
สิ่งข้างบนนี้
ปกติจะหลบดอกได้ไม่ชินเลยนี่
กูชวน
เขาเอาสตันพื้นมา เจ้าเก็บเลือดก็เหมือนเจ้าไม่ได้เก็บเลือดอะนะ มันไม่มีประโยชน์หรอกไอ้เก็บเลือดอะ
เพื่อนแม่งละหายกูที
เอออาเลนอาเลนอย่างแรงอะ คนดู เขาจุดจุดมาแล้ว
ตอนเนี้ยแกเยอะแกรู้ไหมว่าเขาอยากเขาอยากได้ตัวอะไร
แรง เอ้ แป๊บแป๊บแรงไหมถามว่านี่แรงไหม <laughs> อึ้งบวกขอตึงๆตอนนี้เล่นไม่เป็นแล้ว
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อันนี้เขาต่อให้นะถ้าเขาเอาจริงเขาจะเอาต้นไม้มานะเนี่ย คนดูเนี่ย คนดูคนเนี้ย คนดูคนนี้เขาเล่นต้นไม้ตึงนะรู้ไหมเพื่อน อันนี้
รู้
อันนี้เขาต่อให้นะเนี่ย ถ้าเขาเอาจริงนี่เขากดต้นไม้มาแล้วนะ
ทะลวง
ถ้าเป็นต้นไม้แต่ก่อนของกูกูว่ากูเอาชนะได้นะแต่เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ได้แล้ว
เนี่ย เขายืนนิ่งให้ข้าเลยอ่ะ เขาเหมือนเขาท้อกับชีวิตมากๆ โอ้คีสองพันสาม ไปแล้วเราเปิดทำลายฮิโซกะไปแล้ว โอ้ยก่อน
โอ้ยก่อน
โอ้ยก่อน ไม่ได้
มาที่กรรม
ไร้ตัวตน
แล้วต้องเอา
เลย
ไร้ต้นกำเนิด
จริงเฮ้ยเข้าจริงแล้ววะเพื่อนเข้าจริงแล้ว
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
มีอะไรก็ว่ามาเลย
ฮ่าฮ่าไว้เร็ว
ฉันไม่อยากเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เขามาแล้วฮะ
ไปกลับเลยก่อน
เขาจริงจังแล้วเขาจริงจังแล้วตอนนี้เขาเล่นจริงจังแล้วตอนนี้เขาเล่นจริงจังฮะตอนนี้เขาเล่นจริงจังเขาล้ำให้ไม่ได้เดินเลยโอ้โหเหมือนไม่ได้เดินนะสุดท้ายก็ได้เดินอยู่ดีนะฮะ
ก่อน
อือหือเฮ้ยแรงจริงแรงจริงไม่ติงนังอันนี้พูดจริงเขาเอาจริงแล้วเนี่ย เดี๋ยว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 ผิดทางผิดทางกด
เลย
skill ผิดทาง ตอนนี้คลิปผ่านไปประมาณสิบเอ็ดนาทีแล้ว
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
คุณใจเย็นๆนะมันจะลำบากคนตัดนะ
ตัดคือกูนะ
ตูตัดเพื่อน
อยากตัดบ้างอ่ะ
ไปตัดให้เอโฟนดิ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
เออ
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
นะไปตัดให้ละ
อะซิกแซกอะซิกแซกอะซิกแซกซิกแซกอะไรอะไรอะไร
แค่ไหน
อะไรอะไร กวนทีนสุดๆ เหมือนว่าเขาจะไม่ออก
ก็สู้วะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ก่อเกิดนะถ้าเขาไม่ออกก่อเกิดผมก็จะไม่ออกก่อ
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ได้เวลาเปลี่ยนรองเท้าออกเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้แล้วสินะ
เอออามีเคาน์เตอร์กับเอ่อ
รู้แล้วเพื่อน
โอเค
ได้เวลาเปลี่ยนเป็นสิ่งนี้แล้วสินะถ้ามี flicker แกไม่รอดแน่เมื่อกี้
เฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้อะ
เจ้าประเมินพลังค่าต่ำเกินไป
ได้ตัว คูณสอง
สักวันหนึ่ง
เดี๋ยว คนคาลงนี่ก่อนคาลงงมหอย
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เดี๋ยวก่อนเพื่อน
ไม่เดี๋ยวกูหาเองไง
โอ้โอ้เขาแข็งแกร่งมาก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 
ฮ่า
โอ้โหสตาร์บัสตรีมอือหือ อืออุ้ยอู้อู้อู้อุ้ยไม่มีหลอดเลือดแล้วไม่มีหลอดเลือดแล้ว เอื้อ
ใคร
ตูไม่มีหลอดเลือดแล้ว เพื่อ
กูรู้
เพื่อเพื่อนรู้ไหมว่าตอนนี้สกอร์เป็นอะไร
ก่อนอายุ ก่อนเป็นไง
เจ็ดต่อสาม
ใครเจ็ด
บอกแล้วคนเขาเอาจริงตูเจ็ดกูเจ็ดเพื่อนกูเจ็ด
ใครเจ็ด
เขาเอาจริงแล้วว่ะ ได้เวลาเปลี่ยนของ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เพื่อน
มาเอาจริงละ
เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวกูขอหนึ่งหนึ่งกับเขานะ
คือคือตอนแรกว่าจะไม่ได้ทำคลิปนะอยู่ดีเขากดชวนเข้าสามสามแล้วก็แบบ ถ้าเอ่อตอนแรกเขาแบบทำนู่นทำนี่เหมือนเขาจะลืมทุกอย่างไปแล้วสมองเขาโดน restart อะ
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
แล้วเขาก็ แล้วแล้วกูก็ท้าหนึ่งหนึ่งเขานี่คือสถานการณ์
บุกทะลวง
เฮ้ยใช่คนนั้นปะวะที่แบบฉลาด
เสร็จฉันละ
โง่มากอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอื้อ เขา เขาเอ้ยเขาออกแข็งเหรอได้
อะไรแข่งครับน้อง
เขาออกแข็ง
อะไรแข่ง
จะออกตัดเลือดแล้วนะ
เพื่อนกูเจอคนเวลยี่สิบแปดเป็นโพไซดอน
ตัดเลือดแล้วนะ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ละ นะ จะออกตัดเลือดแล้วนะ จะออกตัดเลือดแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เกิดที โอเค อันนี้แค่เตือนนะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อันนี้เตือนแล้วนะว่าจะออกตัดเลือดเนี่ย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เอาหนีเอาหนีเดินหนี
อยากเล่นด้วย
พอตูบอกว่าจะออกตัดเลือดบอกว่าเขาจะจริงจังขึ้นมาทันทีเลย เหมือนว่าเราต้อง
อยากเล่นด้วย
สักวันหนึ่ง
เขาตัดเลือดเราใช่ไหม
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
หลอกป้องกันตาย
กูอยากเล่นด้วย
ว้า
ฮ่า
หลอกป้องกันตายมาละ
กูอยากเล่นด้วย
อืม สตาร์บัสติม
ลุยแล้วนะ ข้างบนนี้
ไอ้ตากูอยากเล่นด้วย
หืม
เฮ้ย
โอ้ยโดนตันพื้นไอ้เฮ้ยเขาไหลให้คลิปนี้ป๊อบเว้ย ดี
ฮ่า
ดีนะออกป้องกันตาย เพื่อนเราต้องออกอะไรเพิ่มความเร็วและความแรงมากยิ่งขึ้น
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วขึ้นไปอีก อืมอืม ไม่สนอะไรแล้ว เรียบร้อยเก็บ เคลียร์คลิปขั้นสูงสุด โอ้เพื่อนพากให้หน่อยดีดักภาคประจำช่องตู overheat ไปแล้ว ตอนนี้ป้อมฝ่ายตรงข้ามเขากำลังจะแตกนะฮะ ไม่เขาบอกไม่แล้ว เขาบอกไม่แล้ว เจ้าบนพลังค่าต่ำเกินไป ถ้าป้อมเขาแตกแล้วคงต้องปิดคลิปแล้วนะฮะ อืม เฮ้ยป้อมเขาไม่แตกว่ะเหลือใจเชื่อ เหลือร้อยเก้าเก้าเหลือไว้ทำไมไอ้หนู
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
เกือบ จริง เดี๋ยวรอบนี้แหละ ได้ป้อมบึ้มแน่ เก็บขาป้อม เก็บขาป้อมช็อตนี้เก็บขาป้อมช็อตนี้เก็บขาป้อม ช็อตนี้เก็บขาป้อม
เราจะต้อง
ช็อตนี้ ช็อตนี้เก็บขาป้อมบอกแล้ว โอเคปิดคลิปเถอะ เพื่อนปิดคลิปดิ
โอ้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เฮ้ยเนี่ยไม่ได้มาดูคลิปด้วยเนี่ย เห็นไหม พูดกลับเป็นคลิปไม่ถูก <laughs> มันต้องแบบ
ก็ไม่ได้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ
ก็ไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะไรก็กดติดตามให้ด้วยค่ะปิดคลิปอย่างเงี้ย เออ พูดดิเพื่อน
บ๊ายบายพวกหัวโปก
เฮ้ย อะไร
บ๊ายบายพวก บ๊ายบายพวกหัวโปก
หมอโปด้วยนะ เออโอเค งั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ฟังผิดหรือเปล่า
หืม อย่าพูดเลยเพื่อน
หัวโปกหัวโปก
ตัวสาดเซ็นเซอร์ไว้ให้ งั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ลาก่อน และและทำไมต้องมาปิดตรงหน้าแรงด้วยเนี่ย ก็หน้าที่เขาชวนเรามาหนึ่งหนึ่งอะเนาะ ไอ้ไม่ดิ เราชวนเขาดิ เออ ปิดเถอะ